ครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการลงทุนต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่ได้ลองทำตลาดประมาณหนึ่งเดือน ก็ได้ ความรู้หลายอย่างนะครับ แล้วก็ได้มีแนวทางการตลาดหลายอย่าง แล้วก็มีคำแนะนำหลายอย่าง นะครับ ก็สิ่งที่อยากจะเรียนมีดังนี้ มีเจ็ดเรื่องที่ดีที่การลงทุนนี้ น่าสนใจ น่าสนใจมากๆนะครับ เรื่องที่หนึ่ง ผมเองเนี่ย ต้องการให้การลงทุนเนี้ยกระจายตัวไปทั่วประเทศ นะครับ เพราะว่า โรงอิฐที่มีอยู่เนี่ย มันจะต้องกระจายไปตามแหล่งวัตถุดิบ ถึงจะทำให้ ผลิตภัณฑ์นี้มีราคาจับต้องได้นะครับ ไหนๆที่นวัตกรรมมันจะดีแล้วเนี่ย แล้วก็จะไปเบียดกับ อิฐมวลเบาได้เนี่ย เพราะฉะนั้นการกระจายตัวของโรงงานผลิตเนี่ยสำคัญมากที่ทำให้ต้นทุนต่ำนะครับ เรื่องที่สอง ผมต้องการให้การลงทุนที่ดีอันนี้นะครับ ถึงกับผู้ลงทุนรายย่อยทั่วประเทศ ผมเรียนเลยนี่เป็นความตั้งใจมากเลย เพราะว่าการลงทุนนี้มีความเสี่ยงต่ำมากนะครับ เพราะฉะนั้นจึงอยากให้เป็นโอกาสของผู้ลงทุนรายย่อย สาม สินค้านี้มีน้ำหนัก การที่สินค้านี้มีน้ำหนักมันเป็น business barrier ชั้นดีแบบหนึ่ง คือพูดง่ายๆจะไม่สามารถมีกลุ่มทุนใหญ่เนี่ยมาทุ่มทุนสร้างอยู่ที่ไหนที่หนึ่งแล้วก็ส่งกระจายไปทั่วประเทศได้ เพราะว่าค่าขนส่งมันจะกิน นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคืออันนี้คือ business barrier ที่ดีมาก นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับว่าขึ้นโรงงานที่นี่แล้วจะมีใครมาขึ้นใหญ่กว่าเรา สามสิบ เท่า ห้าสิบ เท่า เป็นไปได้ยากมากนะครับ สี่ เป็นการลงทุนที่ดีมาก เพราะ ไอ อาร์ อาร์ มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหายากมากนะครับ และเราได้ทำรายละเอียดอย่างครบถ้วนนะครับ โอกาสเสี่ยงต่ำมากนะครับ ห้า โครงการนี้ Founder หรือผมเนี่ย ทำ Project Feasibility หรือวิเคราะห์การลงทุนให้อย่างละเอียด นะครับ จนมาถึงขั้น เห็นเห็นดัชนีการลงทุนที่ ไอ อาร์ อาร์ มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันไม่ใช่การลงทุนที่ พูดลอยๆ หรือพูดเชิญชวน หรือพูดเกินจริง มันอยู่ตามบนหลักวิชาการอย่างถูกต้อง นะครับ หก หาธุรกิจไหน ที่เมื่อในประเภทนี้นะครับ ที่คุณผลิตโรงงานแล้วรับซื้อผลผลิตเต็มกำลังการผลิต ไม่มีครับ อันนี้ เงื่อนไขนี้เป็นเงื่อนไขที่ นักลงทุนสามารถเลือกได้นะครับ ว่าอยากได้ออปชันนี้ อยากได้ว่าเออถ้าผลิตแล้วคุณรับประกัน รับซื้อทั้งหมด อันนี้รับซื้อครับนะครับ รับซื้อ นะครับ อันสุดท้ายก็คือ ความยากของธุรกิจนี้มันเป็นธุรกิจใหม่ ถ้าสมมติเช่นลงทุน laundry คุณลงทุน laundry เนี่ยคุณยังไม่รู้เลยนะ ว่าทำเลที่คุณตั้งเนี่ยจะมีคนมาซักผ้าคุณเยอะมากน้อยแค่ไหน นะครับหรือว่าลงทุน ร้านล้างรถ หรือลงทุนร้านอาหารอื่นๆเนี่ยนะครับซึ่ง อันเนี้ยผมมองว่าธุรกิจเนี้ยมันจะเป็นธุรกิจใหม่ที่ธุรกิจนี้ก็เช่นเดียวกันครับเป็นเรื่องใหม่มากในประเทศไทยที่โรงงานอิฐเมื่อลงทุนแล้ว ต้องจ่ายค่าสิทธิการผลิตให้กับเจ้าของทรัพย์สินทางปัญญาแต่อย่างไรก็ตาม ค่าทรัพย์สินทางปัญญาเนี้ย มันถูกฝังอยู่ใน ต้นทุนเรียบร้อยแล้วมันยังมีผลประกอบการที่ดีมากๆเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องฝากทำความเข้าใจด้วย คือเรื่องนี้ถ้าผม ขยายโรงงานแบบผู้ลงทุนรายย่อยช้า อาจจะถึงจุดจุดหนึ่งที่ผมจะคุยกับผู้ลงทุนรายใหญ่แล้วอันนี้ผมจะเป็นรู้สึกเสียดายมากที่อยากมอบโอกาสให้ให้กับผู้ลงทุนรายย่อยแต่กับ ผู้ลงผู้ลงทุนรายย่อยไม่เข้าใจในวิธีการลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นก็ผมคงจะทำตรงนี้ไปสักระยะหนึ่งแล้วก็ถ้าเห็นว่ามันไปช้าเนี่ย ผมอาจจะคุยกับผู้ลงทุนรายใหญ่แล้วก็โอกาสที่ ธุรกิจดีๆจะอยู่กับผู้ลงทุนรายย่อยเนี่ยก็จะยากขึ้น ผมผมเองตั้งใจจริงๆนะครับอยากให้กระจายธุรกิจนี้ ธุรกิจที่ดีอันนี้นะครับไปทั่วประเทศนะครับขอบคุณมากครับ